เจ้าใบ เจ้าอย่าเล่นตะกล้องไรเด้อน่ะนะ เจ้างวกมาหมาสิแตกหมดเด้อน่ะนะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะ พาเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะทุเรียนแลนด์ทุเรียนมากเนาะพี่น้องเนาะพาเพิ่นมาเที่ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นสิม่วนบ่พี่น้อง
สวยสวย
สวยสวยสวย พี่มาอีกแล้วพี่น้องพี่น้องทางใดมากับพามาเที่ยวเมื่อทุกคนพี่น้อง พี่ค่ะ งามงาม เป็นไดยายไหวเป็นตะย่านตะย่านบ่
ย่านอยู่
<laughs> ขี่รถขึ้นมาเป็นไดบรรยากาศบ่ บรรยากาศดีบ่ ดีบ่ยายแอนเอาโฆษณาดูเพื่อคนบ้านเฮามา บ่ต้องจำเป็นต้องไปภาคเหนือ
มาเที่ยวแค่เมืองจันทร์
เมืองจันทร์นี่งามงามอีหลี
ทุเรียนแลนด์
เออทุเรียนแลนด์นี่ ทุเรียนมากทุเรียนแลนด์
เนื้อที่1,200 กว่าไร่
เออพูดแล้ว
สวยงามมาก
ภูเขาเพิ่นหมดได้สามลูกนี่เออนี่ ภูเขาเพิ่นหมดเลยงามบ่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พุ่น พุ่นงามพี่น้องพุ่นพุ่นเบิ่งเด้อพุ่น นี่เห็นบ่งามบ่ทั้งยอดเขาเลยเด้อนี่
ไปเหนือเนาะ
แม่นเจ้าบ่ต้องไปภาคเหนือเลยงาม
ก็ได้แล้ว
มีบ้านพักพร้อมเฮาขี่รถขึ้นมาได้เด้ยายไหวแต่ถ้าเฮามาพักอยู่เทิงนี่ขี่รถขึ้นมาได้ข่อยพาอีพ่อเขามาพักแล้ว พี่งามนี่ล่ะเมืองบ้านเฮาบ่อึดหม่องอยู่เด้พี่น้องไปย่างพุ่นไปย่างเมืองน้ำพุ่น
ไปทาง
เออบ่จำเป็นต้องไปทางอื่น พุ่นบ้านพักพุ่นเฮาก็ขี่รถขึ้นไปจอดคือเพิ่นนั่นล่ะ ไปจอดไว้แม่นได้ค่ะ ขับรถไปจอดไว้ นี่เห็นบ่สวยงามมากเลย
เพิ่นนะขี้เดียม
บรรยากาศ
คนดากลูก
บรรยากาศพี่น้อง
เป็นกระจกใสๆข่อยคือที่เก่าบ่ได้ดอกเพราะว่าพาไปเที่ยวกัน
แม่น
ข่อยก็ไปบ่ได้คือกันบ่แอนกัน
เอ
ความสูง
ย่านความสูงอ่ะ
ไปเลี้ยวลงไป
อันนี้หมู่คนกับมาน้ำกันพี่น้องนักท่องเที่ยวมาหลายพุ่นเห็นบ่พุ่นไอเจ้าแม่ธรณีปะขึ้นไปไหว้เจ้าแม่ธรณีกันปะเข้า ไปย่างพี่น้องนี่แหละพี่น้องย่างน้ำกันพาไปเที่ยวเจ้าแม่ธรณีเนาะพี่น้องเนาะกับมา ผู้ใดมากับพามาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า จังหวัดเจ้าของมีหยังแน่ก็อยากให้เพิ่นเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พุ่นย่างไปทางพุ่นจะอย่าขึ้นทางเทิง พุ่นย่างไปทางพุ่นแม่เอ้ยพุ่น ย่างไปย่างไป นี่พี่น้อง พาเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นมาจากมหาสารคาม แมน อันนั้นจุดชมวิวแต่ซ้ำนี่เจ้ากระย่านเจ้าสิไป ขึ้นทางเทิง นี่ ดอกไม้สวยงาม เออถ่ายรูปปะ อันหนึงเอาอย่าไว้ให้มา สองสาม สวยงาม พูดน่ะบักเงาะเจ้าเห็นบ่โอ้บักทุเรียน
รถได้ว่าน่ะไปนั่งรถขับ
ได้ <laughs> ถ่ายรูปไปนั่งถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นน่ะหนาอะไรยังค่ะขับขึ้นมา
เอามันสิเป็นหยัง
โอ้โห
โอ้ พี่น้อง สวยงาม สวยงาม เย็นสบายคือหยังนี่ตัว เดี๋ยวลงมาจากถ่ายรูปอย่าไปหนีไปเจ้า <laughs> เออ พี่ งามอีหลีตัว พี่น้องทางขึ้น ทางขึ้นสวยงาม เจ้าบ่ต้องถ่ายดอกเจ้าแอน เจ้าบอกลูกเจ้าเบิ่งใน YouTube แล้วก็แล้ว นี่เราก็เบิ่งของข่อยที่ข่อยสิไปลงนี่แล้ว เออมื้ออื่นมื้อฮื้อจังบอกมันเบิ่ง นี่พี่น้อง แม่น นี่ สวยงามมากพี่น้องเอ้ย อันนี้หม่องเฮานั่งกินกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ นี่นั่งกินกาแฟ อุ้ยลมเย็น หน่วยอันนี้คือบักข้อเนาะยายเนาะ คือบักข้อครับ อันนั้นเสาไฟฟ้าแรงสูงผ่าน อันนี้ เจ้าแม่ธรณีเนาะพี่น้องเนาะ น้อยบักข้อน้อยบักข้อโอ้นั่นบักสมโอ <laughs> มันก็คือเนาะ <laughs> พี่น้องถ่ายรูปไปจะสิกะงามเลยพี่น้อง กลับมาอีกครั้ง อ่ะมันก็คือบักข้อเนาะพี่เจ้าก็เบิ่ง เออบักสมโอ <laughs> มันก็คือบักสมโอเนาะ
มันให้มันสุกแล้ว
เออ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพายายไหวไปเข้าโบสถ์
หน่วยสุกมันเบิ่ง
เออ มีหอหน่วยสุกก่อนนะพี่น้อง
เนี่ย สวย
บรรยากาศสุดยอด นี่พี่น้องเลี้ยวลงไปแต่ล่างก็สุดยอดเลยเด้ แมน วิวงาม คุณไปพุ่นแห่งวิวงามพุ่นย้ายบ้านนอก ย่ามกลางเต็นท์มาโลด พุ่น พุ่นหมู่เพิ่นอยู่ฟังพุ่น บางเทื่อเขาเจ้าอาจสิบ่ทันได้ฮู้ว่าได้ขึ้นมาพี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจสิบ่ฮู้ พุ่นเข้าไปย่างไปย่างอ้อมก่อน ย่างอ้อมก่อนยายแอน เออ ไปยัง เป็นไดความรู้สึกว่าเป็นจังไดยายหันมาเบิ่ง
เย็นสบายดีค่ะ
เออ เย็นสบายดีเนาะ เหมือนเชียงใหม่เนาะ ยายไหม ยายไหม
ไม่จำเป็นต้อง
แม่น บ่เคยไปดอกเชียงใหม่อะนะ แม่น
โอ้ย บ่เคยไปเชียงใหม่เชียงรายบัดนี้
คนก็บ่เคยไปเนาะ
เตี้ย เดี๋ยวข่อยพาเจ้าไปพม่าบัดนี้
จ้า โอ้ย มาเดี๋ยวไปพม่าพะนะบัดนี้
เอาไปเชียงรายก็ไปพม่าตัวแม่ มันสิมีพม่า มีลาว มีไทย สามเหลี่ยมได้ยายไหว แม่น
สามเหลี่ยมทองคำ
แม่น พม่า ไทย ลาว
ถ้าเขาไปพม่าเขาขึ้นเครื่องบ่
บ่แล้ว
ไป
ขึ้นเครื่อง คันขึ้นเครื่องก็ไปลงย่างกุ้ง
โอ้
อันนี้เขาไปเขตเฮาเนาะ
เขาไปอันเชียงรายเขาข้ามไปบ่
แม่น เขาไปแม่สายนี่พี่น้อง งามจ้ะ แม่น อันนี้เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์เด้ ไปขอพรเพิ่นไป เข้าไปทางใน
เข้าไปพุ้นติ
แม่น ไป เข้าไป ยาย
ถอดรองเท้าไว้ทางใด
ถอดไว้นี่ละ
ไปทางไหน
เออ บ่หายดอก ผู้ใดลักเอากับผู้นั้นละ เออ ไปขึ้นไป นี่พาเพิ่นเข้าโบสถ์จักหน้อยพี่น้อง อุ้ย ฮ้อนตีน แต่ว่าก็มีแฮงตีนดี เออ
สีขาวเย็นนะวะ สีแดงฮ้อน สีขาวเย็น
แม่น สีขาวเย็น อันนี้พาเพิ่นเข้าโบสถ์พี่น้อง บ๊ายบาย เออ พาเพิ่นเข้ามาไหว้พี่น้อง นี่ เงียบสงบดีนะ เงียบสงบ ขอพรเอาเลย พาสองยายมาขอพรพี่น้อง เปิดโบสถ์เพิ่นสวยงาม เย็น ตะกี้เพิ่นเปิดเพลง
เขาออกจากอยู่หนองบอดเนี่ย
อยู่บักขาม ตะกี้นั่นล่ะเจ้าเถียงข่อยว่าเจ้าไปมาซุหม่องแล้ว เย็นเย็น ไว้เจ้าจับหยังนั่น
หมากส้มโอ
บักส้มโอ <laughs> บักส้มโอพะนะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย บักส้มโอเพิ่นว่า บักแอปเปิ้ลพะนะ
แอปเปิ้ลอีสาน
แอปเปิ้ลอีสาน เจ้าใบ เจ้าอย่าเล่นตะกล้องหลายเด้อนั่นน่ะ เจ้างวกมาหมาสิแตกหมดเด้อนั่นน่ะ